ยุโรปแม่งโคตรล้าหลังนะเรื่องเทคโนโลยี แต่ว่าเรื่องจิตวิญญาณเขาต้องการนะ คนไทยที่ยุโรปคุณสามารถใช้ความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี แนะนำคือ YouTube แล้วคุณสอนเขาเรื่องจิตวิญญาณ เริ่มสอนเขาเรื่องสมาธิ ผมแนะนำนะ คนที่ยุโรปให้มาเรียนกับผม สิ่งที่คุณจะได้ ถ้ามาเรียนนะเป็นซูเปอร์ วี ไอ พี นะหนึ่งคุณจะได้นับหน้าถือตาจากฝรั่ง เพราะคุณเป็นอาจารย์เขา สอนเรื่องโยคะ สอนเรื่องสมาธิ สอนเรื่องจิตวิญญาณ เรื่องนี้เขาชอบ สอนเรื่องพลังงาน เรื่องจักระ เรื่องอะไรพวกนี้ โอ้โห เป็นเรื่องสบายสำหรับคุณ เป็นเรื่องยากสำหรับเขา ข้อสอง สิ่งที่คุณจะได้คือคุณสร้างสะพานกลับมาประเทศไทย คุณจะต้องเริ่มแล้ว ไม่งั้นคุณจะกลับมาคุณจะเคว้งเหรอ กลับมาเปิดร้านอาหารแข่งกับเขาอีกเหรอ คุณมาเรียนกับซูเปอร์ วี ไอ พี ของผมนะ ผมจะสอนคุณวางตำแหน่งของคุณในตลาด คุณต้องวางตำแหน่งของคุณให้ถูกในตลาด ตอนนี้มีเปิดคอร์สใหม่เป็นคอร์สออนไลน์ ถ้าใครไม่มีเงินหลักแสนมาเรียนเจอตัวชื่อว่าคอนเทนต์พันล้านโซเชียลมีเดียตอนนี้มันฟรี คุณสามารถใช้ของฟรีๆในอินเทอร์เน็ตเอามาสร้างเงินได้ ถ้าคุณ get เรื่องนี้นะ คุณแม่งรวยแล้วรวยอีกรวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นเขียนไปเลยทุกคนวันนี้ฉันคือบริษัทสื่อ คุณใช้ของฟรีต่างๆเนี่ยไอสิ่งที่มันทำเงินได้คือความสนใจของคน ซึ่งผมสอนไปในคอร์สเนี่ยฟรีคืออะไรฟรีคือความสนใจของคนฟรีคือโซเชียลมีเดียคุณเอาสองคันนั้นเนี่ยมายำยำยำกัน แล้วมาผสมสมสมของคุณแล้วคุณก็ ทำเงินได้นี่คือเคล็ดลับความรวยของยุคนี้